ที่แบบรู้สึกอิสระแล้วแบบเฮ้ยรู้สึกมีความสุขมากกับมันอะคือตอนที่เวียไปเที่ยวคนเดียววันนั้นก็คือไปแบบขึ้นเขาคนเดียวแล้วก็ไปถ่ายบนถนนนั่นแหละที่แบบมันไม่มีนักท่องเที่ยวเลยวิวมันดีธรรมชาติลมอะไรอย่างเงี้ยถ่ายแล้วก็แบบเปล่งเสียงออกมาดังมากคนเดียวชอบมากสนุกมากรู้สึกว่าเออมันอิสระดีเนาะเป็นสิ่งที่รอคอย <laughs> Weir's Things เป็นชื่อเพจค่ะ จริงแล้วมันเป็นเพจที่เวียทำขึ้นเป็นไลฟ์สไตล์แล้วก็ inspiration ต่างๆในสิ่งที่เวียชอบทำก็คือสเก็ตบอร์ดก็เป็นหนึ่งในนั้น inspiration ที่ทำให้อยากเล่นสเก็ตบอร์ดน่าจะเป็นรู้สึกว่ามันเท่พอโตขึ้นมาอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวแก่เกินไปเราจะต้องรีบเล่นแล้วก่อนที่เราจะไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวฝันเราไม่เป็นจริงก็เลยซื้อมาฝึกเล่นเลยคนเดียว วันที่แบบรู้สึกว่าเออคุมมันได้ยืนได้ถ่ายได้อะก็คือวันที่เวียไปเล่นที่โรงเรียนสามารถถ่ายบนบอร์ดแล้วก็แบบไปได้ไกลๆอะไรเงี้ยแค่ถ่ายแล้วก็ยืนนี่แหละยืนบนบอร์ดแค่นี้เลยแบบแค่นี้ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำได้แล้วอะไรเงี้ยมันอิสระอะไรเงี้ย จริงๆมันก็ challenge เหมือนกับทุกอย่างที่เราทำอะไรไม่ได้ทำไม่เป็นแล้วเราฝึกจนมันได้อะทำทีละนิดอะเราก็ทำไปเรื่อยๆก็เหมือนทำให้เราแบบ ฝึกยากขึ้นยากขึ้นเรื่อยๆจากถ่ายธรรมดาเป็นท่าเป็นอะไรต่างๆ เวียว่าเวียน่าจะแบบหลงเสน่ห์มันด้วยความที่แบบมันเป็นทั้งกีฬามันเป็นทั้งงานอดิเรกเอาไว้เล่นได้มันเป็น community ที่เรามีสังคมกับมัน เริ่มจากการเล่นคนเดียวใช่ไหมมันก็ไม่มีเพื่อนเลยอยู่ดีๆก็คือเราไปถ่ายที่สวนรถไฟเราก็ไปถ่ายของเราคนเดียวเนี่ยแหละเขาถ่ายมาข้างๆเราก็แบบว่าเล่นด้วยกันไหมครับอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็คือได้รู้จักกับทุกคนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยเป็นสังคมที่น่ารักมากมันแตกต่างจากสังคมสเก็ตบอร์ดที่เราเคยได้ยินมาได้ยินในแง่ลบๆมันทำให้เรามีสังคมร่วมกันเป็นกิจกรรมในแบบครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะมีเยอะมากที่แบบพ่อแม่ลูกเขามาเล่นด้วยกันเป็นเหมือนกิจกรรมครอบครัวมันก็เป็นสิ่งที่ มันบวกมันเป็น positive แล้วมันก็สร้างประโยชน์ให้กับคนที่เล่นน่ะ ความท้าทายของการที่เราไปสอนคนอื่นนะคะมันคือการที่เราเคย challenge กับตัวเองมายังไงแล้วเราทำได้อะความท้าทายมันคือเราต้องหาวิธีที่ทำยังไงให้คนอื่นทำได้ challenge ของเวียคือแบบเราต้อง explore ตลอดเวลาเราต้องค้นหาวิธีการที่เหมาะสมกับคนคนนั้นที่จะทำให้เขาอะสามารถทำได้ณปัจจุบันนี้ก็ยังสอนฟรีอยู่นะหมายถึงว่าคือมันก็มีคนที่เข้ามาให้เราสอนถ้าเรามีเวลานะตรงนั้นอะไรเงี้ยเราก็เลยเริ่มสอนมาเรื่อยๆรู้สึกดีเวลาที่เห็นเขาจากทำไม่ได้แล้วเขาทำได้เขาพัฒนาตัวเอง inspire ของเวียนะคะเวลาที่เวียสามารถที่จะสอนให้คนอื่นเล่นเป็นหรือว่าทำให้เขารู้จักกับกีฬานี้มากขึ้นน่ะเวียรู้สึกว่ามันเป็นการ ขยายสิ่งสิ่งหนึ่งอะที่มันอาจจะเคยอยู่ในกลุ่มเล็กๆที่คนไม่ได้รู้จักมันจนตอนนี้ทำให้คนรู้จักมันมากขึ้นแล้วทำให้เขาแบบได้ไป challenge ตัวเองอะจากเมื่อวานที่เล่นไม่ได้เลยวันนี้ก็เล่นได้นิดนึงพรุ่งนี้ก็เล่นได้อีกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเวียว่ามันเป็นพลังบวกแก่ตัวเองและกับสังคมด้วยเวลาที่เวียสอนคนอื่นนะคะแล้วเขาเข้ามาขอบคุณหรือว่าบอกว่าเขาทำได้แล้วนะอะไรเงี้ยเขาจะดีใจมากเขาจะแบบอัดวิดีโอส่งมาให้เราดูว่าเนี่ยเขาไปซ้อมตามที่เราสอนเขาทำได้แล้วอะไรเงี้ยคือเราก็เหมือนรู้สึกดีใจภูมิใจไปกับเขาอะค่ะว่า เขาทำได้ inspire ทุกอย่างที่เราใส่ลงไปเวลาที่เราให้เขาแล้วมันก็เกิดเป็นผลสำเร็จขึ้นมามันก็เป็นสิ่งที่ทำให้รู้สึกดีอะค่ะเวีย ไม่เคยมองเลยค่ะว่าตัวเองจะเป็นโปรสเก็ตเอาจริงๆที่มาเล่นเพราะว่า เราชอบแล้วเราก็สนุกกับมันเท่านั้นเองแต่ว่ามันเหมือนมาไกลเกินกว่าที่เราคิดไว้ เวียได้ข้อคิดจากชีวิตอะจากการเล่นสเก็ตบอร์ดด้วยนะสำหรับชีวิตเวียนะเวียเปรียบเทียบว่ามันคือ motivation คือการ move on ไปข้างหน้าเหมือนเวลาที่เราเล่นสเก็ตบอร์ดทุกคนก็จะไถมันไปข้างหน้าไม่มีใครไถไปข้างหลังใช่ป่ะคะเพราะเวียไม่ได้เล่นมันเฉพาะเวลาที่เวียรู้สึกสนุกมีความสุขเวียเล่นมันหลายๆครั้งในเวลาที่เวียเศร้าเวลาที่เวียรู้สึกแย่พอมันได้ปลดปล่อยอะ ไม่รู้อยู่ดีมันก็คิดขึ้นได้ว่าเฮ้ยขนาดสเก็ตอะมันยังพาเราไปข้างหน้าเลยอะมันพาให้เราไปข้างหน้าแล้วทำไมตัวเราอะจะต้องไปจมอะไรอยู่กับข้างหลังด้วยทำไมเราไม่ move on ไปข้างหน้าเหมือนกับเวลาที่เราไปกับสเก็ตมันคือ move forward เท่านั้นอะไรเงี้ยเวียรู้สึกว่ามันเป็นกีฬาที่ แปลกให้ทัศนคติแบบที่เราก็ไม่ได้คาดคิดสำหรับเวียคือ inspiration อย่างเดียวมันไม่พอค่ะมี inspire แล้วเราต้อง do it คือ do it now ลงมือทำเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะมีโอกาสหรือว่าไม่มีโอกาสได้ทำมันน่าเสียดายที่แบบว่าถ้าเราไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ทำอะวันที่มีโอกาสเรามัวแต่ทำอะไรอยู่เรามัวแต่เสียดายเรามัวแต่กลัวเรามัวแต่ไม่กล้าอะไรเงี้ยก็แค่ทำทำแล้วจะได้รู้เลยว่าชอบไม่ชอบทำได้ไม่ได้ จบ that's it.
Time to shine. Inspire my feeling, inspire my heart. This is my time to shine.